ไปไปใส่มันใส่มัน
ใกล้จะได้อันตียัง
ตีไม่
เฮ้ยนี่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 
ตีไม่พร้อม
くるみ、もっと頑張る。近くに敵がいるわ。全身に陰陽の力がみなぎる。
ตัวเดียวตัวเดียว ไอ้เหี้ยกูใบพาไม่ทัน
วิ่งหนีแล้ว กูหนีไปแล้วนะเขตหนีมาแล้ว
หนีละหนีละกูฆ่ามันได้ละ
これは便利すぎるの。どうやって作ってるの？
หนีอยู่
ข้างบนหัวกูมีตัวหนึ่ง
มีมากกว่า
มีมากกว่าหนึ่งอ่ะมามานี่เลย มาเขตมานี่ไหม
冒険はまだ終わってない
อ้าว
กูอยากยิงพาฟรี
กูกำลังหนีกูกำลังหนี
โอเค
ถอยเถอะถอยเถอะ
ถอยถอยถอย
มันจะถอยเยอะ
ขึ้นข้างบนเนี่ย
修理箱を使うの。
ระยะกูยังยิงได้อยู่เดี๋ยวขอยิงฟรีหน่อย
เออยิงไปเลย
ไม่มีพาเกิดใหม่
Check your equipment แล้วเขต
เฮ้ยเจ้า เกือบโดนไอ้สัส
เสียงเสียง horror เว้ย pure horror